เปากิ่งกาญจน์ยกมือไหว้ขอโทษ หลังดราม่ากลางไลฟ์สดรับรุนแรงจริงๆ
ทรยศถ้าไม่เข้าไปอยู่ในค่ายได้หมดถ้าสดชื่นจะดังขนาดนี้เหรออ๋อออกจากค่ายดังค่ะ อยู่ค่ายไม่ดังค่ะคุณพี่ฟังใหม่นะคะ
อุ๊ยอย่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
รำคาญค่ะไม่ชอบเจ้ามานั่งอยู่รายไม้ไม่ชอบค่ะไปตรงอื่นไป
ได้ไหมเหรอ
ดราม่าจนได้กลางไลฟ์สด เปากิ่งกาญจน์ นักร้องสาวสวยคม หลังโบกมือลาเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ออกมาแล้วปังมากๆ ล่าสุดไลฟ์สดเกิดเหตุการณ์สุดทนจนกลายเป็นดราม่า เจ้าตัวออกมายกมือไหว้ขอโทษ หลังสาวเปาสุดทนโต้ตอบคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าทรยศบ้าง และพูดจาลามถึงพ่อแม่บ้าง โดยเจ้าตัวบอกไม่ใช่คนเรียบร้อย พร้อมทั้งไล่คนที่มาด่าด้วย จนกลายเป็นดราม่ากลางไลฟ์สดนั้น ล่าสุดเผยคลิปเปายกมือไหว้ขอโทษเรื่องที่เกิดขึ้น หากพูดอะไรไม่ดี ยอมรับยังใหม่ในวงการ ชีวิตเปลี่ยนไปมาก ไม่ได้คิดว่าตัวเองดังหรืออะไร มีพี่ๆในวงการบอกว่าเราเริ่มจะดังแล้วนะ จะเม้นจะทำแบบนี้ไม่ได้ จะเข้าพื้นที่บุคคลสาธารณะแล้ว หนูต้องขอโทษด้วยที่เมื่อวานในไลฟ์สด หนูยังเป็นมือใหม่ บางคำพูดรุนแรงจริงๆ บางคำก็ด่าพ่อแม่ ด่าเลยด่าหนูด่าได้ แต่พ่อกับแม่เขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วย
น้องเปาพี่ถามหน่อยสิ หลังจากที่เข้ามาอยู่ในวงการเนี้ยเข้ามาแบบทำงานมากขึ้นเนี่ยชีวิตเปลี่ยนไปไหมฮะ
ก็เปลี่ยนไปมากเลยค่ะ เปลี่ยนไปมากตรงที่ว่าตอนแรกเป็นแค่เด็กธรรมดาคนหนึ่งค่ะ แล้วก็ หนูรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนดังหรือว่าอะไรยังไง แต่ตอนนี้มีพี่ๆในวงการแล้วก็ มีผู้ใหญ่ค่ะ คอยบอกว่า เราเริ่มจะดังแล้วนะ เราเม้นอย่างนี้เราทำแบบนี้ไม่ได้
อ
เราเริ่มที่จะ
ื ม
เข้าสู่แบบพื้นที่บุคคลสาธารณะแล้วค่ะ
เป็นคนสาธารณะ
ใช่ ก็คือมันจะเข้าสู่โหมดการวางตัวยากนิดหนึ่งคือเราอาจจะเป็นตัวของตัวเองหรือว่าเราอาจจะคิดอะไรทำอะไรเราอาจจะพูดออกไปไม่ได้แล้วคราวนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
เราจะต้องแบบ
พี่
กลับไปเขาเรียกว่ากลับไปคิดให้ดีๆหลายๆอย่าง
ค่ะ
ไตร่ตรอง
นะฮะซึ่งวันนี้ก็มีการพูดคุยนะบอกว่าน้องเปาแล้วน้องเปาจะรับมือกับคนที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าหรือไม่ชอบเราอย่างไรน้องก็ตอบดีนะ
อ่ะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวตอบหน้ากล้องเดี๋ยวตอบกับพี่ลูก
อ่ะตอบเลยพี่อยากฟัง
ค่ะพี่หนูก็ขอโทษด้วยนะคะ ที่เมื่อวานในไลฟ์สดอะค่ะ หนูว่าหนูยังเป็นมือใหม่อะค่ะ และที่สำคัญบางคำบางคอมเมนต์พูดจาแบบรุนแรงเกินไปจริงๆอะพี่บางทีก็ด่าพ่อด่าแม่ ซึ่งด่าหนูเลยค่ะ ด่าได้ แต่ว่าพ่อกับแม่เนี่ยเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ ก็หนูไม่มีอะไรจะพูดค่ะหนูก็ขอโทษด้วยที่รู้เท่าไม่ถึงการค่ะ เมื่อวานค่ะ ค่ะพี่
ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด
เมื่อวานในไลฟ์สดอะค่ะหนูว่าหนู
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ
บาง
จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ
เลยค่ะด่าได้แต่ว่าพ่อกับแม่เนี่ยเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ ก็หนูไม่